ในที่สุดนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำเรื่องแจก Taplet PC กำลังจะเป็นจริง
แจกแน่ เมื่อก่อนเราเรียกว่า one laptop per child แต่เดี๋ยวนี้แล็ปท็อปมันล้าสมัยแล้ว มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น Tablet พี ซี ก็คือมันเล็กลง เดี๋ยวนี้ถ้าทำเยอะๆ ราคาอยู่ระหว่างร้อยถึงสองร้อยเหรียญ ซึ่งเจรจาต้องเจรจา เพราะฉะนั้นเด็กไปโรงเรียนทุกคนต้องถือ พี ซี ตัวเล็กๆ หรือ Tablet PC เนี่ยไปตัวหนึ่ง
เราจะทำการทดลอง และจัดซื้อ Tablet พี ซี เพื่อทดลองและพร้อมจะแจกจ่ายให้กับน้องๆชั้นประถมหนึ่งปีหน้าค่ะ
โดยจะแจกให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก่อนในเดือนพฤษภาคมปีหน้า เรื่อยไปจนครบ สิบ ล้านเครื่อง หากมูลค่าเครื่องละ ห้าพัน บาท ต้องใช้งบประมาณรวมถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่า ทำไมการแจกของโดยงบประมาณของแผ่นดินประชาชนจึงชอบ หากรัฐบาลให้เงินแก่พ่อแม่เด็กคนละ ห้าพัน บาท แทนที่จะแจก Tablet PC จะดีกว่าหรือไม่ ประโยชน์ของ Tablet PC ที่จะใช้กับเด็กประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะคุ้มค่าหรือไม่
แจกแน่
ตกลง
ปีหน้า
ไอ้แท็บ
สองคนพี่น้องช่วยกัน
<laughs>
<laughs> อ่ะเด็กชายเจิมศักดิ์ได้มาแล้วนี่
อ่าตกลงไอ้ Tablet PC เนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันก็คือตัวเครื่องที่จะต้องเอาไปเชื่อมต่อกับระบบก่อน
เออ
แล้วเราจะสามารถเข้าไปค้นคว้าหาความรู้หาข้อมูลข่าวสารหาเกม หาเพลงหาหนัง ทั้งหนังดีและหนังโป๊ะ
โอ้
โอ้ <laughs> มีตัวเครื่องแต่ไม่มีระบบ Wi-Fi เครื่องตัวนี้ก็กลายเป็นแค่กระดานชนวน หรือกลายเป็นเขียงสับหมู
แล้ว Wi-Fi มันคืออะไร
แต่มันอ่อนกว่า Wi-Fi มันคือระบบที่จะต้องเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตกระจายฟุ้งไปได้ทั่วประเทศ
ไม่ต้องมีสาย
ไม่ต้องมี
มันมาตามอากาศ
อากาศครับ
มันจะต้องมี
ต้องมี
ถ้าไม่มีไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนี้ก็
มันก็ไม่รู้จะเชื่อมอะไร
เป็นกระดานชนวน
มันเหมือนถังน้ำที่ไม่มีก๊อกแล้วมันจะเอาไปรองอะไร
เออ
มันก็เป็นถังเปล่า
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่มี Wi-Fi
ๆ ครับ
และเขาใช้วิธีเขาเรียกอะไรโหลดหรือว่าบันทึกข้อมูลลงไป
ครับ ครับ
แล้วเอาไปได้ไหม
ได้ แต่มันก็ได้แค่นั้น แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกม
โอ้อย่างเช่นอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ ครับ โอ้
<laughs>
เร้าใจ <laughs> อันนี้แหละที่น่าเป็นห่วงครับอาจารย์
นี่ อย่างเงี้ยนะอ๋อ
โรงเรียนเด็กๆในชนบทหลายแห่ง หรือแม้จังหวัดใหญ่ๆหลายแห่งทั่วประเทศไทยขณะนี้ก็ไม่มีระบบ Wi-Fi
อืม
เพราะฉะนั้นจะแจกไอ้ตัวเครื่องนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับอะไรกันล่ะครับ
แล้วถ้าเราไปถามคนที่ได้รับแจกว่า ถ้าจะแจกไอ้อย่างนี้เนี่ยดีไหมคุณคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไร
ครับ ดี
เออทำไมถึงตอบว่าดี
ของฟรีไม่เอาแล้วอาจารย์
ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม
ดีกว่าไม่ได้แน่นอน
เออแต่ถ้าไปถามว่า ถ้าได้แล้วเนี่ยจะใช้ประโยชน์อย่างไรเนี่ยจะตอบว่ายังไง
ยังไม่รู้อ่ะ แต่เอามาก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวก็รู้
เออ
<laughs>
ตกลงทั้งไอ้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมันมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษใช่ไหม
ครับ ใช่
ถ้าใช้ในสิ่งที่เกิดประโยชน์มันก็มีประโยชน์
ก็นำความรู้มาให้หรือเข้าถึงความรู้ที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตได้
อืมตัวมันเองเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดี
ครับ
แต่ว่าเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยไปในทางไหน
ใช่แต่ถ้ามันไม่มี
อ๋อ
Wi-Fi เสียแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเอาหวีไปให้คนหัวล้านอาจารย์
อ้าว
แล้วคนหัวล้านจะเอาหวีไปทำอะไรอ่ะ ไปถากหนังหัวเล่นเหรอ
เออ เออพอคุณพูดอย่างนี้ทำให้ผมได้คิดแล้วว่า ถ้า เราถามชาวบ้านเสียใหม่ว่า
ครับ
ถ้าจะเลือกระหว่างไอ้แท็บเล็ตอันนี้
อืม
กับเงิน
ซึ่งเขาบอกว่า
สม
โอ้โห เดี๋ยวนี้สั่งเยอะๆนะ ห้าพัน บาทก็ได้ละ
อ่ะ ถามชาวบ้านว่า ถ้าให้เลือกระหว่าง ห้าพันกับไอ้แท็บเล็ตอันนี้คุณว่าชาวบ้านจะเอาอะไร
ครับ หมายถึงอาจารย์ให้ผมเลือกเงินสดก็ได้หรือจะเอาเครื่องก็ได้ใช่ไหมฮะ
เออ เออคุณจะเอาอะไร
ผมเอาเงิน
เออเพราะอะไร
เพราะผมสามารถเอาเงินไปเลือกซื้ออะไรของผมก็ได้ฮะ
อืม
ถ้าคิดดีๆหน่อย ผมก็ไปซื้อโปรแกรมเพลงนิทาน ศัพท์ที่จะปูพื้นฐานให้ลูกหลาน หรือหนังสือภาพดีๆ
อืม
มาให้ลูกผมก็ได้
และเงินถ้าคนเขาอยากจะซื้อแท็บเล็ตเขาก็ไปซื้อเองได้
ก็เอาไปซื้อเองได้
เออถ้าเขาอยากจะซื้อ
ใช่ครับ
แต่ถ้าที่ไหนก็ตาม Wi-Fi ก็ไม่มีมันยังไม่เหมาะสมเดี๋ยวเด็กเอาไปเล่นแต่เกม
ครับ ครับ ครับ
ดูแต่หนังโป๊ที่โหลดมาไว้แล้วตกลงก็เลย
อืม ครับ
เอาเงินดีกว่าแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่นใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
หรือถ้ากลับกันใหม่ๆถามว่าถ้าชาวบ้านมีเงิน ห้าพัน เขาจะซื้อไหม
ไม่
ไม่แต่ถ้าแจกทำไมเอาอ่ะ
ไม่ ของฟรีไง
อ้าว
<laughs> ดีกว่าไม่ได้
เออตกลงนโยบายนี้ใครจะเป็นคนได้ประโยชน์เห็นเห็นเลย
<laughs> ผมคิดว่าโรงงานผู้ผลิต ไม่ว่าจะในหรือต่างประเทศก็ตาม
อ๋อ
ไม่ว่าจะหัวเว่ยหัวล้านหัวอะไรก็ตามที่ไหน
อืมตกลง
เนี่ยยิ้มเลย
ตกลงอันนั้นเนี่ยเขาได้ประโยชน์เต็มเต็ม
เพราะเขามีลูกค้าทั่วประเทศตามนโยบายทันที
พอคุณพูดอย่างนี้เนี่ยทำให้ผมนั่งคิดว่าเอ๊ะคุณไอ้นี่มันเป็นตัวเครื่อง
ครับ
มันไม่ใช่ตัวเนื้อ
แล้วมันก็ไม่ใช่สมอง
เนื้อ ความรู้มันมันแยกกันกับตัวเครื่องมีแต่ตัวเครื่องไม่ได้ทำให้คนฉลาด
ใช่ครับ และต่อให้มีตัวเครื่องมีระบบ Wi-Fi รองรับ แต่ถ้าไม่มีฐานข้อมูลที่เป็นเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่หรือที่รวมของปราชญ์ในโลกอินเทอร์เน็ต จะให้เด็กเอาเชื่อมต่อเข้ากับอะไร เพื่อไปถึงอะไรอะ
เออ ทำให้ผมนึกถึงประเทศสวีเดนคุณจำได้ไหม
ครับ
มันมีข่าวเมื่อเร็วๆนี้
ครับ
ประเทศสวีเดนเขาก็หวังจะใช้งบประมาณมหาศาลเหมือนกัน
กับเด็กระดับเนี้ยประถมต้น
กับเด็กระดับประถมต้นทั้งหมด
ครับ
เขาบอกว่าเขายินดีทุ่มงบประมาณ งบประมาณที่เขาทุ่มเนี่ย
ครับ
พอๆกันเลยกับไอ้ Taplet PC อันนี้
ครับ
เขาบอกว่า เขาคิดว่าโลกนี้กำลังพัฒนาไปในทางที่ภาษาจีนความเข้าใจและพูดและเขียนภาษาจีนและความเข้าใจในวัฒนธรรมจีนเนี่ยจะสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขายินดีจะลงทุนในการไปจ้างครูดีๆจากจีนมาสร้างพื้นฐานของเด็กสวีเดนในชั้นประถม
ให้เรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็ก
ให้เรียนภาษาจีน
ครับ
ตกลงเอ๊ะเงินพอๆกัน
ครับ
เขาเลือกทำเนี่ยคุณว่าทำทางไหนดีกว่า
เขาเอาเนื้อหามาก่อนเครื่องไม้เครื่องมือนะ
ทั้งๆที่สวีเดนเนี่ยเป็นประเทศที่รวยกว่าเมืองไทยหลายเท่านัก
ครับ
และขณะเดียวกันเขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีด้วยใช่ไหม
ครับ ตัวเครื่องโนเกียเนี่ย
อืม
ผลิตที่สวีเดนนะครับ
ตกลงถ้าเทียบกันอย่างนี้
และทำไมเขาไม่บ้าเครื่องไม้เครื่องมือ แต่เขากลับไปตามหาคุณภาพหรือเนื้อหาของการศึกษาล่ะ
ตกลงถ้าโดยสรุปเนี่ยผมจะพอพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า เด็กที่ได้รับ ไอ้ Taplet PC ทั้งหลาย
ครับ
ก็อาจจะได้ประโยชน์บ้างแต่ได้ไม่เท่ากับโรงงานที่ผลิต
อืม ครับ
ผมสรุปงี้ได้ไหม
ได้
โรงงานที่ผลิตจะได้มากที่สุดในนโยบายนี้
ครับ